สวัสดีค่ะเด็กๆ ไม่เจอกันตั้งนานเลย เด็กๆ สบายดีกันไหมเอ่ย ครูแอนคิดถึงเด็กๆ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมีนิทานสนุกๆ จะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆ อยากฟังไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆ อยากฟังนะคะ ไปฟังกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่องเรายังรักกันทุกวันจ้า คุณยายไปเล่นทรายกัน อะอะช่วงนี้สนามเด็กเล่นปิดจ้า ชัยโย กระต่ายน้อยเพื่อนรัก อะอะยังเล่นด้วยกันไม่ได้จ้า พ่อหมีกลับมาแล้วจ้า อะอะอย่าเพิ่งกอดกันนะ แง แง เล่นก็ไม่ได้ แง แง กอดก็ไม่ได้ ทำไม ทำไม ทำไมกอดด้วยไม่ได้ล่ะ โอ้โหโอ้โห มานี่มา พ่อหมีมีหนังสือมาฝาก คุณยายอ่านนิทานให้ฟังนะจ๊ะ หมีเล็กรู้ไหม ตอนนี้มีโรคระบาด ชื่อโรคโควิด สิบเก้า เด็กๆต้องระวังมากๆ ถึงแม้จะกอดชื่นใจไม่ได้ แต่ลูกหมียังเตรียมขนมชื่นใจให้พ่อหมีได้ แล้วยังเตรียมบอกรักพ่อหมี แบบไม่ต้องกอดได้ด้วยนะ พ่อหมีกลับมาแล้วจ้า เมื่อโรคโควิด สิบเก้า หายไป พ่อหมีไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องกลัวติดเชื้อโรค และจะได้กอดลูกหมีเล็กแน่นๆเหมือนเดิม เมื่อโรคโควิด สิบเก้า หายไป หมีเล็กจะได้เล่นกับกระต่ายน้อย เล่นด้วยกันทุกๆวันเหมือนเดิม
นิทานจบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ สนุกกันไหมเอ่ย ไว้คราวหลังครูแอนจะมาเล่าให้เด็กๆฟังใหม่นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ